สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับผมวันนี้มีหยังมาให้เบิ่งอีกครับผม นี่ก็เป็นอีกวัตถุมงคลชนิดหนึ่งครับ นี่พญาครุฑครับ วันนี้สิมาเว้าเกี่ยวกับวัตถุมงคลชนิดนี้ครับ เพื่อเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ เอฟ ซี ครับนี่ครับวัตถุมงคล เป็นพญาครุฑครับ ที่ให้เบิ่งอยู่นี่เป็น เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเหลยครับ หลวงพ่อเหลยเตเช เชตะปัญโยครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็น อริยสงฆ์ท่านหนึ่งครับที่ปลุกเสก ปลุกเสกเสกวัตถุมงคลได้เข้มขลังครับ ไอ หลวงพ่อเหลยนี่เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อทบครับ หลวงพ่อทบธรรมปัญโยครับเกจิอีก ที่โด่งดังครับนี่ครับ หลวงพ่อเหลยนี่เป็นเป็นหลานเพิ่นครับเป็นหลานหลวงพ่อทบครับ สร้างพญาครุฑรุ่นแรกครับผม ตอนหลวงพ่อสร้างเพิ่นก็ เว้าไว้ว่าต่อไปสิ พญาครุฑรุ่นนี้สิโด่งดังมีประสบการณ์แน่นอนครับผม นี่ครับสวยงามครับ ช่างแกะได้งดงามอีหลีครับผม เป็นพญาครุฑที่แกะรูปแบบได้สวยงามมาก ศิลปะกลางปีกแบบอลังการเลยครับเนี่ยกลางปีกแบบอลังการแสดงถึงอำ แสดงถึงมหาอำนาจบารมีที่ยิ่งใหญ่ เป็นที่ยำเกรงแก่ผู้พบเห็นครับผม นี่ครับ สังเกตเบิ่งครับ มือขวานี่จับ ถุงทองครับ มือซ้ายนี่ถุงเงินครับผมเนี่ยเนี่ย ถุงเงินถุงทองนี่นี่คนถืออยู่นี่ นี่ ถือถุงเงินถุงทอง วัตถุมงคลชนิดนี้เพิ่นก็เอาไว้ เป็นเครื่องราง คือเอาไว้หม่องร้านค้าที่ว่าติดทางสามแพร่ง หรือบ้านที่เฮาไปปลูกหม่องเค็ดหม่องขวงหม่องจอมปลวกเก่าหม่องพิภาษาเก่าอย่างสีนะครับ แล้วคนในบ้านในเฮือนนั่น อยู่แล้วอัน เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้บ่อยๆบางทีเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาไปปลูกบ้าน ทับที่เจ้าที่แห้งสินะครับเพิ่นก็สิเอาตัวนี้เอาพญาครุฑนี่ไป ไปแก้ครับ นี่ครับนี่ด้านหลังครับสวยเด้อครับ มีพญาครุฑนี่ไว้ก็สิจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นครับผม พญาครุฑรุ่นนี้หลวงปู่เหลยปฏิปลุกเสก ข้ามปีเลยครับ ปลุกเสก ปีสองพัน สองพันห้าร้อยหกสิบสองครับแล้วก็ปลุกเสกถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสามครับปลุกเสกข้ามปีว่าง่ายๆครับ เพิ่นอันดำริการสร้างพญาครุฑมหาอำนาจ บนเทือกเขาลั่งเมืองเพชรบูรณ์ครับ สร้างให้ฮู้ว่า อำนาจครุฑนี่มีจริงครับ ลูกศิษย์ลูกหาที่ บ้านช่องล้านค้าเป็นที่ เป็นที่ตาบอดเป็นที่ติดวัดติดภาษาเก่าอย่างจังซี่ก็ เอาไปแก้เอาไปเอาพญาครุฑไปแก้ครับบูชาไปแก้เคล็ดแก้ขวง จากไล่ก็สิกลายเป็นดีครับนี่คือความเสื่อเนาะครับเนาะ ที่เป็นที่ที่เป็นวัตถุมงคลด้านนี้ครับ ด้านแก้ แก้เคล็ดแก้ขวงครับ เพราะว่าอัน ตาม เทวตำนานเนี่ยพญาครุฑเป็นเป็นพาหนะพระนารายณ์เลยครับ เป็นเป็น พาหนะของพระนารายณ์ครับ การปลุกเสกพญาครุฑนี่ ก็ต้องลงหัวใจครบครับผู้ผู้ปลุกเสกนี่ต้องมีบารมีมีพลังเหนือพลังครับจังสิเฮ็ดได้ครับ ต้องลงไอ้แปดอย่างนะครับจังสิครบสูตรครับ อย่างที่หนึ่งข้อหนึ่งนี่คือเป็นมหาอำนาจเหนือใครครับ ข้อที่สองนี่เจริญก้าวหน้าในแผ่นดินครับเช่นพวกรับราชการแล้วครับถึงสิมิ ถึงสี่อัน ส่วนมากก็ถึงต้องใส่ครุฑครับพวกราชการเนี่ยสิมี สีห้อยพวกนี้ครับ จะได้เจริญก้าวหน้าครับมีความเสื่อวางสันครับ บัดนี้ก็ข้อสามนี่ก็เป็นตาแห่งโชคลาภเงินทองครับ ข้อสี่ก็กันเกี้ยวกันง่าพวกนี้แหละครับนี่ครับพอพญาครุฑเพิ่นที่มี มีอำนาจมีบารมีสูงครับ พวกงูเงี้ยวเขียวขอกสิญาณนะสินะครับเป็นความเสื่อครับ แล้วก็ข้อที่ห้าครับแก้คุณผีคุณคนคุณใสได้ดีครับพวกเดรัจฉานวิชานี่ก็ดีบ่กล้าเข้าใกล้ครับสันมีพญาครุฑครับ ข้อที่หกนี่ก็สิดวงบ่ตกต่ำครับผม บาดนี้ข้อที่เจ็ดนี่ก็ แก้พระเคราะห์แก้ราหูนี่ครับพญาครุฑก็แก้ได้ครับ ข้อที่แปดนี่ ปกป้องคุ้มครองกันภัยต่างๆอะครับอันนี้เป็นความเสื่อนะครับพี่น้องอันนี้คือ คือสิ่งที่กล่าวมานี่ก็เป็นความเสื่อครับว่า วัตถุมงคลชนิดนี้ซอยในเรื่องนี้ครับพี่น้อง บาทนี้ผู้ใดอัน มีเหรียญของพญาครุฑแล้วก็ วันนี้ก็สิมาบอกไอ้คาถาครับ คาถาบูชาพญาครุฑครับ ก่อนอื่นเฮาก็ ตั้งนะโมสามจบกันครับ หลังจากตั้งนะโมสามจบแล้วก็ ท่องได้เลยครับ ครุปิจะ กิติมันตัง มะอะอุ โอมพยาครุฑ รุดรุดแล้วรวยณได้เงินณได้ทองณได้ทรัพย์ณได้บุญบารมีณมั่นคงณล้างอาถรรพ์ณเจริญรุ่งเรืองณรุ่งโรจน์ณเมตตาอธิษฐามิ นี่แหละครับคาถาเพิ่นเดี๋ยวผมสิลงไว้ใต้คลิปอยู่ครับ เพื่อมีผู้ใดมีบูชาพญาครุฑไว้ก็สิได้ เอาไปทองครับเดี๋ยวสิลง ลงใต้คลิปไว้เด้อครับผม เขาไปเบิ่งกันได้ครับ คาถาเพิ่น ไอ้ หลวงพ่อเหลยนี่เพิ่น เพิ่นจัดสร้างครับมีหลายเนื้อครับนี่ จัดสร้างไอ้เนื้อเงินนี่ ห้าสิบเก้าองค์ครับผม ห้าสิบเก้าองค์ เนื้อเหล็กน้ำพลีร้อยเก้าสิบเก้าองค์ เนื้อปัจจธาตุสองร้อยเก้าสิบเก้าครับแล้วก็เนื้อสามกษัตริย์สร้างสามร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ เนื้อขันลงหินสร้างสี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับ แล้วก็ เนื้อชนวนเหล็กไหลสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ครับผม แล้วก็เนื้อชนวนเชียงลุงสร้าง เก้าสิบเก้าองค์ครับผม ใครสิสนใจบูชากับไปได้ครับ ก็คงสิมี เหลืออยู่ครับเหลืออยู่ก็อาจจะหายากแน่ครับ ไผมีกะ เอาเก็บไปดีๆครับผมเป็นมหาอำนาจเป็น คือผมบอกแล้วครับ พญาครุฑกะทางอัน แก้ เคล็ดแก้ขวงแก้คุณไสยคุณคนนี่ยังสินะครับ นี่ก็เป็นความเชื่อเพราะว่า ผมมาเว้าเกี่ยวกับวัตถุมงคลให้เพื่อนๆฟังเพื่อเป็นความรู้ประดับความรู้นะครับเนาะแลกเปลี่ยนกัน มื้อนี้กะแค่นี้แหละพี่น้องเอาวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่งมาให้ดูของหลวงพ่อเหลย ดีไม่แห้งครับ